Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition สะกดทุกสายตาด้วยสัญลักษณ์ Pajero ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi-LED ตกแต่งอัลลอยขอบ 18 นิ้ว ไฟท้ายแบบเลดสวยสะดุดตา การดีไซน์ด้านหลังสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ห้องโดยสารกว้าง สวย สะดวกสบาย เรามาชมภายในกันนะคะ เบาะนั่งสีสวยสะดุดตา นั่งสบาย พร้อมคุณสมบัติพิเศษ คือสะท้อนความร้อนจากแสงแดด การดีไซน์ด้านหน้า ออกแบบอย่างหรูหรา พร้อมจอ LCD 8 นิ้ว ปกป้องคุณจากแบคทีเรีย ไวรัส และมีแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 และสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณและผู้โดยสาร เลือกรถสำหรับครอบครัว เลือก Mitsubishi Pajero Sport